ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบปะกันกับช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับ มื้อนี้ยายหลอดเป็นเจ้าภาพครับ <laughs> ยายหลอดเป็นเจ้าภาพ เพิ่นไปซื้อเนื้อมาครับ มื้อนี้ลาบขมต้มแซ่บพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บ พ่อตู้ก็เอาดีคือกันครับพุ่น ขนาดแข้วบ่มีครับ อ๊อบเลยเล่าก็ได้นะ ลาบขมต้มแซ่บครับมื้อนี้ ข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ยายหลอดก็ใส่บับๆ คือกัน อันนี้ลาบบ่ได้ใส่เลือดครับนี่ ลาบขมๆ พี่น้อง ข้าวแลงนำกันเด้อครับ อันนี้ต้มครับนี่ อันนี้ต้มครับ ลาบขมต้มแซ่บเมนูมื้อนี้ อันนี้แจ่วครับบาด อันนี้เป็น
แขกได้รับเชิญ
หมากลิ้นฟ้าครับ ภาษาภาคกลางเขาจะว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
ลิ้นไม้
นี่หมากลิ้นฟ้าครับ หมากลิ้นฟ้า แม่บ้านเพิ่นเผา เผาแล้วเพิ่นก็มาทอดครับ อีกเทื่อนึง
ทอดก็แซ่บ
อันนี้ก็ผักก็เป็นถั่วฝักยาวครับ กินกับลาบ ครับ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮ็ดสั้นๆ ครับ บ่เฮ็ดยาวเนาะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับ ผู้เพิ่นดวงดีเนาะ มื้อนี้วันที่ 1 <laughs> ก็มีอยู่ครับทีมงาน ทีมงานเพิ่นเดินไปมีรายการอยู่ครับมื้อแลง พระเจ้าดวงดีเนาะ เอา พ่อตู้เพิ่นก็ดึกคือกันครับ ขนาดแข้วบ่มีแนวมักครับ ลาบขมต้มแซ่บแซ่บๆ ยายหลอดเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ เลขบ่ถืกกะอย่าหัวมัน ซื้อลอตเตอรี่บ่ใกล้จักเทื่อ ซื้อเนื้อกินมันแล้วว่า นี่ครับ
บ่ได้แซ่บชอบบ่เนี่ย แซ่บชอบอยู่บ่ พูดแล้วเหรอ
หมากลิ้นไม้ครับ หมากลิ้นฟ้านี่แหละครับ เป็นผัก อันนี้ก็เป็นต้มขมๆ แซ่บๆ ครับ เอาคลิปนี้ก็คงสิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ที่ ให้กำลังใจช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยโดยตลอดครับ บ่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ผมก็พยายามกลับคืนไปหาพี่น้อง ทุกบ้านละ ช่วงนี้ก็สิยากงานแน่ครับ คำสั่งทางจังหวัดแน่ทางอำเภอแน่เนาะ มื้อนี้ก็ประชุม เตรียมการเตรียมงานหลายสิ่งหลายอย่างครับ ในการที่ต้อนรับพี่น้อง ที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพครับ งานก่อสร้างปิดแคมป์ นะครับ ปิดแคมป์ปิดหยังก็มีคำสั่งเดินทางกลับบ้านก็ต้องมีสถานที่กักกัน ให้ผู้ที่ เดินทางกลับเนาะครับ ในจังหวัดเสี่ยงจั่งซั้นก็ เตรียมการเตรียมงานก็ขอ อนุญาตอัดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ